สวัสดีครับ พบกับรายการ Greenology รายการที่ทุกท่านจะได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงาน เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม กับกระผมเชียร์ นักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ โดยใน EP ก่อนหน้านี้ ทุกคนคงได้ทำความรู้จักกับ COP26 กันมาบ้างแล้วว่าคืออะไร ดังนั้นในวันนี้ผมจะมาเล่าว่าเหตุใดการประชุม COP26 ถึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากครับ การประชุม COP26 ชี้ให้เห็นถึงการหาข้อตกลงในการรักษาอุณหภูมิโลกไม่ให้เกิน 1.5 องศาเซลเซียส ซึ่งในแต่ละประเทศนั้นก็มีเป้าหมายของตัวเองในการจะช่วยไม่ให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นไปจากเดิม และได้มีข้อสรุปหลายอย่างเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการประกาศเป้าหมาย Net Zero คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ เพื่อที่จะสร้างความสมดุลของก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปล่อยออกมา และต้องมีการกำจัดก๊าซเหล่านี้ออกจากชั้นบรรยากาศครับ การตัดลดการปล่อยคาร์บอนจนกระทั่งถึงเป้าหมายเป็นศูนย์ภายในปี 2050 การพูดถึงข้อตกลงเกี่ยวกับการยุติการตัดไม้ ซึ่งมีผู้นำหลายประเทศร่วมลงนามเห็นชอบที่จะยุติการตัดไม้ทำลายป่าภายในปี 2030 โดยข้อตกลงดังกล่าวนี้จะเป็นประโยชน์ที่จะรักษาและฟื้นฟูป่า เพราะพื้นที่ป่าเมื่อมีมากขึ้นแล้ว จะนำไปสู่ผลดีที่จะช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีข้อตกลงเฉพาะเกี่ยวกับการเลิกใช้ถ่านหิน การเปลี่ยนไปใช้ยานพาหนะไฟฟ้า และจะมีการดำเนินการเพื่อปกป้องธรรมชาติมากขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นแผนการลดการปล่อยมลพิษระดับชาติที่ประเทศต่างๆเปิดเผยในการประชุม COP26 จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากแต่ละประเทศถูกกระตุ้นให้ปรับแก้ไข NDCs ให้สอดคล้องกับเป้าหมาย 1.5 องศาเซลเซียส โดยนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าการปล่อยมลพิษจะต้องลดลง 45% เมื่อเทียบกับปี 2010 ภายในปี 2030 และการปล่อยมลพิษจะเป็นศูนย์ภายในปี 2050 อุณหภูมิของโลกก็มีโอกาสที่จะอยู่ในเกณฑ์ 1.5 องศาเซลเซียสด้วยนั่นเองครับ และนี่คือสาระสำคัญทั้งหมดว่าทำไมการประชุม COP26 ถึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ซึ่งใน EP หน้าเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและคลายข้อสงสัยกัน เกี่ยวกับตัวเลข 1.5 องศาเซลเซียส ตัวเลขที่สำคัญที่สุดใน COP26 สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม พบกันใหม่ใน EP หน้า ขอบคุณครับ